ครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Toyota Tiger นะครับ ปี สองพันหนึ่ง เป็นเครื่อง สามพัน ครับ อี เอฟ ไอ แต่ว่าคันนี้เปลี่ยนจาก ปั๊มไฟฟ้าเป็นปั๊มสายแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าคันนี้มีอะไรบ้างที่เราจะให้ดู อันดับแรกคันนี้มี เซ็นทรัลล็อกนะครับ ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ ดูตัวนี้ครับ อ่านะครับ ลงแล้วก็ล็อกสองข้างเลย ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ อ่าเซ็นทรัลล็อกยังใช้งานได้ ต่อมาเดี๋ยวเราจะพามาดูที่ ภายในนะครับ ภายใน ภายในจะมีพวกแผงข้างประตูนะครับ ที่มันไม่ค่อย มันไม่สวยมากนัก คือตามสภาพนะครับนี่ แผงข้างประตูมันเริ่มโป่งๆ แล้วก็มีลอกๆแถวนี้นิดนึง แผงข้างประตูนะครับ แต่คอนโซลก็ ยังสวยอยู่ ครับดูคอนโซล คอนโซลคันนี้ ยังสวยนะครับ แล้วข้างนี้ ข้างนี้ แผงข้างประตูไม่ค่อยสวยนะครับ อีกข้างหนึ่งประตู กับเบาะ เบาะมีขาดนะครับ เบาะคันนี้ นะครับ เบาะมีขาดทั้งสองข้างเลย แต่เบาะก็ เป็นกำมะหยี่สะอาดพอสมควรนะครับ กับข้างใน มีเบาะนั่งหลังนะครับ มี เมื่อก่อนเคยมีตู้ลำโพงนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เครื่องเสียงคันนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่า แอร์ใช้งานได้ปกติ แอร์ยังเย็นอยู่นะครับ แอร์เย็นมากคันนี้ แล้วก็ เดี๋ยว เรามาดูที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่อง เปิดขึ้นมาเลยห้องเครื่อง ห้องเครื่องคันนี้ นะครับเดี๋ยว หาก่อนอยู่ไหนเจอละ อ่ะ คันนี้ ห้องเครื่องก็ นะครับ ตามสภาพเลย พวกสตรงสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับนี่ครับเพจสติกเกอร์ตรงนี้ ซอกในพวกนี้ยังโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้โดนมาไม่ได้บิดเบี้ยว หรืออะไร แล้วก็ฝากระโปรง ฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรง แท้มันอยู่นะครับเนี่ยสตรงกงสติกเกอร์ยังอยู่ครบครับ แล้วก็นี่ครับตัวเลขข้างหน้า ยังมีอยู่ยังอยู่ครับ สติกเกอร์ด้านหน้าตรงนี้ก็ยัง อยู่ครบครับ ต่อมา ตัวนี้อ่าที่บอกไป เดิมมันเคยเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นปั๊มสายมันเลยมี สายเหลือนะครับ จากที่มันเคยเป็นปั๊มไฟฟ้ามาก่อน ซึ่งมันก็ใช้งานได้ปกติครับ แต่ว่า ข้อเสียของมันคือรอบเครื่องคันนี้จะไม่ขึ้นนะครับ รอบเครื่อง เพราะว่าเดิมเป็นปั๊มไฟฟ้า สติกกงสติกเกอร์ตรงเครื่องนี้ก็ยังอยู่นะครับ เครื่องมันเป็น ห้า แอล สามพัน อี เอฟ ไอ ครับ มี มีเจ้านี้นะครับ มี เอ บี เอส อันนี้มี เอ บี เอส ด้วย แล้วก็มาเดี๋ยวเราจะมาลองติดเครื่องฟังเสียงกันนะครับ ติดเครื่องฟังเสียง ติดเครื่อง อ่าครับเนี่ยติดสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ แล้วก็แอร์ครับแอร์ก็ยังเย็นอยู่นี่ ขอปิดกันนะครับเดี๋ยวเสียงมันรบกวนอ่าแอร์เย็น แล้วกระจกไฟฟ้า ทั้งสองข้างนะครับยังใช้งานได้อยู่อ่าลงให้ดู ไฟฟ้าใช้งานปกตินะครับอีกข้างหนึ่ง อ่านี่ครับกระจกไฟฟ้ายังใช้งานได้ แล้วก็เดี๋ยว เราไปดูที่ ห้องเครื่องกันอีกนะครับ ห้องเครื่อง นะครับห้องเครื่อง ติดเครื่องอยู่นะครับตอนนี้แล้วก็ ดึงก้านให้ดู ก้านให้ก็ไม่มีไอไม่มีอะไรนะครับ เครื่องยังโอเคอยู่ ทีนี้เดี๋ยวเราปิดเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพามาเดินดูรอบๆคันว่าสีสันมันเป็นยังไงบ้าง อ่ะปิดเครื่องเรียบร้อย ปิด นี่ครับ เอา ปิดฝากระโปรงก่อน นี่ครับ ไฟหน้า ไฟหน้ามันเริ่มเหลืองนะครับคันนี้หน้ามันเหลืองแล้ว กับไอ้โลโก้เดี๋ยวซื้อมาใส่ใหม่ครับพอดีเปลี่ยนกระจังหน้ามาด้วย กับสีสันก็ เดี๋ยวไม่รู้จะพูดยังไงครับลองดู สีสัน สีสันก็เหมือนในคลิปเลยสียังพอได้อยู่ ยังไม่ได้ แตกอะไรขนาดนั้นนะครับสีทรงสีสัน แม็ก ขอบสิบห้านี่สีสันครับรอบคันรถ อ่านี่ครับสีสันของรถคันนี้ รอบคันเลย อ่าและเห็นเขาชอบดูกันมาก เขาชอบดูอันนี้ใช่ไหมครับ ดูขอบนี่ว่าเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรอยู่ไหม อ่ะนี่ดูครับ รอยเม็ดอาร์ครอยอะไรยังอยู่ ยังอยู่นะครับเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์ค ยังอยู่โอเคเดี๋ยวใส่คืนก่อน ปิดคืน ครับสำหรับ Toyota Tiger คันนี้ปี สองพันหนึ่ง นะครับเครื่อง สามพัน อี เอฟ ไอ ปั๊มไฟฟ้าแต่ว่าแปลงเป็นปั๊มสายมาแล้ว ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สำหรับราคาดู ที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ